รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนแชแลวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี 7 เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2568 ของ นางสาวนพรดา สมใจ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนแชแลวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี 7 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนแชแลวิทยา เป็นโรงเรียนที่เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 223 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งหมดจำนวน 34 คน ผลการปฏิบัติหน้าที่ทางการบริหารสถานศึกษา ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนพัฒนาการศึกษาประจำปีการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ โดยการจัดทำแผนดังกล่าว ได้มีการศึกษาข้อมูลและความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นสำคัญ ในด้านการจัดการเรียนการสอนได้มีการปรับปรุงและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการติดตามนิเทศ การจัดการเรียนการสอนของครู โดยให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และผลิตสื่อการเรียนการสอนแบบหลากหลาย โดยใช้สื่อเทคโนโลยีให้ทันสมัย เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดกับผู้เรียน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยได้จัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การสร้างทีมงานที่ดี การสร้างเครือข่าย และมีการสร้างขวัญและกำลังใจกับครูและบุคลากร มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลงานสู่ชุมชน มีการกำหนดแนวทางการวางแผนบริหารจัดการอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน และมีการทำแผนผังบริเวณโรงเรียน มีการบำรุงดูแลรักษาและพัฒนาอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้สภาพแวดล้อมของโรงเรียน ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงปลอดภัย สะอาด และน่าเรียน พร้อมที่จะใช้ประโยชน์อยู่เสมอ ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการการใช้นวัตกรรม มีการบริหารแบบแชแลโมเดล เพื่อการบริหารให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน มีการพัฒนาปรับปรุงระบบบริหารด้วยนวัตกรรมแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยนำหลักแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการกับหลักพัฒนาทักษะแห่งทศวรรษที่ 21 ของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ทักษะในด้านต่างๆที่สูงขึ้น โดยเฉพาะทักษะชีวิตและการทำงาน เกิดทักษะอาชีพและอยู่อย่างพอเพียง ด้านที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง มีการสร้างภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ประสานความร่วมมือกับชุมชน โดยมีผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้าน เข้ามาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ และแหล่งเรียนรู้ให้มีความสะอาดปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ จัดทำนวัตกรรม Best Practice และการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทาง Facebook โรงเรียน จดหมายข่าว ประชาสัมพันธ์ และหน่วยงานต้นสังกัด พัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาให้เป็นครูมืออาชีพ ส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมอบรมและพัฒนาตนเองตามนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี จากการที่ดิฉันมีความมุ่งมั่นพัฒนาตนเองตั้งใจพัฒนาสถานศึกษา จากการบริหารงานโดยการยึดหลักการมีส่วนร่วม ส่งผลให้สถานศึกษาเกิดผลงานเชิงประจักษ์มากมาย อาทิเช่น งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เพื่อคัดตัวแทนประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2568 ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันนวัตกรรมทางการศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 2. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันโครงงานศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 3. ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 4. ได้รับรางวัลด้านการจัดการเรียนรู้ระดับจังหวัดรางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้มีผลงานดีเด่นประจำปี 2567 5. ได้รับรางวัลดีเด่นการจัดการเรียนรู้ระดับจังหวัดภายใต้โครงการคนค้นครูประจำปีการศึกษา 2567 6. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 2 มหกรรมการประกวดศิลปะมวยไทยชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยไหว้ครูและทักษะมวยไทยรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีหญิงคู่ 7. โรงเรียนแชแลวิทยาโดยชมรม To Be Number One ของสถานศึกษา ได้มีการผ่านประเภทดีเด่นระดับประเทศถึง 2 ปีซ้อน และมีการดำเนินงานของชมรม To Be ในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนมีการส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรมไทยและได้รับเกียรติในการเข้าร่วมการแสดงแสงสีเสียง ในการรับธงกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดอุดรธานีจะเป็นเจ้าภาพ ในครั้งที่ 49 และมีการแสดงร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและโรงเรียนน้ำซึมวิทยา ซึ่งการแสดงชุดดังกล่าว ได้นำการแสดงไปรับธงที่จังหวัดจันทบุรีที่ผ่านมาแล้วนั้น โรงเรียนแชแรวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี 7 มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน เพราะความสำเร็จของบุตรหลานท่าน คือความฝันของชาวแชแรวิทยา